สวัสดีครับน้องเอ็กซ์ครับผม
ครับผม
วันนี้ครับผมเรามีโปรโมชั่นดีๆมาให้นะครับวันนี้วันนี้เรามาหน้าร้านเลย
ใช่แล้ววันนี้ ใช่แล้ว
โอ้โหรถอาจจะดูเยอะๆหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเอาคันนี้ก่อน
ขายกันสดๆหน่อย เป็นโปรโมชั่นท้ายปีครับพี่พี
คันนี้เป็นไรฮะ
เป็น Toyota Vios ปี สองพันห้า พี่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม
ขับสนุกสนุกเลยนะ
คันนี้ ใช่กับมากับพร้อมกับล้อ พี วัน สวยๆเลย
สิบห้านิ้วน้องเอ็กซ์
ใช่แล้ว
อ่ะโอเควันนี้ไปเร็วนิดนึงอาจจะดูค่ำไปแล้วนะครับ
ฝาก อยากพาไปดูหน่อย
เป็น Toyota Vios นะครับนะครับเกียร์ธรรมดาครับปี สองพันห้า นะครับล้อเป็น สิบห้า นิ้ว พีวันสวยๆนะครับสีสันก็ค่อนข้าง
พี วันสวยๆเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเรียบร้อยนะครับอย่างมากๆนะครับ เนี่ยครับโอ้โหสวยๆกันเลยทีเดียว
ยางก็ปียี่สิบเอ็ดด้วยพี่พี
ภายในเรียบร้อย
ใช่
โหยางปียี่สิบเอ็ดเลยน้องเอ็กซ์
ใช่ครับผม
พี วัน นะน้องเอ็กซ์
ใช่ พี วัน ยางปียี่สิบเอ็ดแล้วพี่พี
โอ้โหตายแล้วยางปียี่สิบเอ็ดด้วย
ใช้ปีเดียว
เอามาดูกันนะครับแหมสวยงามพระรามแปดพระรามเก้าแล้วเกินดูภายในก่อนภายในค่อนข้างเรียบร้อยอย่างมากๆ
ครับ นี่นี่อย่าเพิ่งเปิดพี่ ผมจะบอกมันมีสัญญาณการขโมย
พี่ตกใจเลยพี่ขอโทษ
ใช่ ต้องกดก่อนพี่พีแล้วค่อยเปิด
อ้าวโอ้โหขอโทษครับโอ้โห
อ่า
มีเดอะมอลล์ล็อกก็ไม่บอก
โอเค <laughs> ทำไมอ่ะพี่มันต้องเดอะมอลล์ล็อก
ไม่ใช่มันต้องบอกว่าเซ็นทรัลสิ
<laughs>
โอ้ตายแล้วแล้วจะบอกเซ็นทรัลไม่ไปรถติด พอเลยครับไปเปิดประตู
ไปต่อ
นี่ครับเบาะเรียบร้อยสะอาดสะอาดนะครับเบาะกำมะหยี่นะครับโอ้โหนี่ถ้าโทรศัพท์มีกลิ่นได้นะ มันน่าจะหอมพอสมควร
อยากให้ดมอุ้ยหอมมากพี่พี
นะคอนโซลเรียบร้อยนะครับไม่ต้องทำอะไรมากเกียร์ธรรมดานะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบเกียร์ธรรมดาที่ไม่ชอบออโต้นะก็ถือว่าถูกใจกันอยู่
ใช่
เรียบร้อยกันเลยทีเดียวนี่ฮะแผงประตูหลังก็เรียบร้อยนะครับเบาะหลังก็เรียบร้อยพรมโมโม่ด้วยนะครับ โอ้สะอาดเอี่ยมเรียบเก็บนี่ครับ
สะอาดมาก
ลืมบอกไปลำโพงไพโอเนียด้วยนะครับผม อ่ะดูห้องเครื่องหน่อย วันนี้ไปเร็วกันหน่อยนะจ๊ะ ราคานี้บอกเลย เอฟ ซี ตกกระจายแน่นอนนะครับรถสวยๆอย่างนี้ทะเบียนเดิมด้วยนะจ๊ะสอสรานอนเนนนะครับผม ฝากระโปรงดีนะครับ
เสียงนี้อย่างดัง
อันลืมบอกไปแวะมาดูนิดนึงภาษีหกหกจ้าใช้กันยาวๆเลยกันเลยทีเดียว
ภาษีนะ ใช้กันไป
คันนี้ครับนี่ฮะโอ้ห้องเครื่องเรียบร้อยนะครับ
ครับผม
นะครับคาหน้าก็เรียบร้อยดีนะครับ นะครับรถอาจจะมีทำสีมาบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำแต่อย่างใด
อย่างแน่นอน
ครับผมน้องเอ็กซ์ฝาเครื่องสะอาดอ่ะสตาร์ทเครื่องนิดนึง อุปกรณ์ใช้ได้หมดนะฮะไฟเลี้ยวนะไฟตัดหมอกนะครับปัดน้ำฝนนะครับอุปกรณ์มาตรฐานโดยรวมโอ้โหสตาร์ททีเดียวติดครับผม เอายังไงดีน้องเอ็กซ์คันนี้ เอฟ ซี เราที่ติดตามไว้เอาไงดี
ครับผม คันนี้เห็นในตลาดเขาขายกันประมาณแสนต้นๆครับพี่พี
ถูกต้องคันนี้ต้องมีแสนกว่าแน่นอน
ใช่แล้ว
คันนี้เท่าไหร่ดี
เราไม่ขายสำหรับ เอฟ ซี เราให้ไปแค่ แปดหมื่นเก้าพันบาทพอครับผม ราคานี้
คิดดีๆ
ไม่ไม่พี่อาจจะไม่แปดหมื่นเก้าพันพอพี่พีเราไม่เอาราคาอื่นแล้วใช่ครับผม
วีออสปีสองพันห้านะ อ่ะแปดเป็นเก้าแปดเป็นเก้าตามใจน้องเอ็กซ์
โอเคจัดไป
เอฟ ซีที่ติดตามไว้นะครับก็รีบติดต่อมาเลยนะครับอย่าให้พลาดคันนี้นะจ๊ะ
ครับผมรีบมาเลย
เจอเจอต่อ อี พี หน้า
ครับผม